สวัสดีค่ะ พิมพ์ช่อง Pimpim Rainbow นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องความสวยความงามกันนะคะทุกคน วันนี้พิมจะมาแชร์ไอเทมเด็ดที่ใช้ในการสครับผิวหรือว่าใช้ในการขัดผิวนะคะ ซึ่งอยู่ในหมวดถูกและดี และที่สำคัญคือหาซื้อง่ายมากค่ะ เพราะว่าเขามีขายใน เซเว่นอีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ พิมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วก็เคยใช้ มาบ้างแล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบกักตัวเก็บตัวของใครอีกหลายๆคนนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็กลัวแบบเอ้ยไปเจอคนที่เขาติดเชื้อหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือทุกคนก็พยายามออกนอกบ้านให้น้อยที่สุดเนาะ เพราะว่าแล้วยิ่งตอนที่เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีแบบประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อออกมานะทุกคน แล้วเราไปช่วงที่เขาเขาไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย แล้วคือบางคนเป็นเขาก็ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือคือแบบยิ่งใกล้ไทม์ไลน์ออกมาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น เพราะเรากังวลว่าเฮ้ยเขาจะไปร้านแบบที่เราไปไหม เขาจะเจอกับเราไหมอะไรเงี้ย หรือว่าเวลาเราไปคาเฟ่ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเป็นที่นิยมอะไรเงี้ย มันก็จะมี เอ่อ นิดนึงอะที่แบบ ตื่นเต้นอะอะไรเงี้ย เออ เป็นเหมือนกันปะ มีใครเป็นไหม หรือว่าแบบ เฮ้ยเฉยๆ ฉันคงไม่เจอหรอกอะไรเงี้ย เออ คอมเมนต์มา มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันในเรื่องความสวยความงามของเรากันต่อนะคะทุกคน การขัดผิวหรือการสครับผิวนะคะ เป็นการปรับสภาพผิวของเรานั่นเองนะคะทุกคน การเอ่อผลัดเซลล์ผิวเก่าที่สะสมอยู่บนผิวหนังของเราออกไปนะคะ มันจะเป็นการที่จะช่วยลด เอ่อสิวอุดตัน ลดการแห้งกร้านของผิวหนังนะคะ ซึ่งผิวที่ไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยทำการสครับ เอาผิวหนังเก่าออกไปเลยเนี่ย มันจะทำให้ เป็นสิวอุดตันได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญก็คือมันจะทำให้เกิดริ้วรอย ที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะทุกคน ดังนั้นการสครับผิว แล้วก็การผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยจะช่วยลดรอยดำบนผิวของเรานะคะ พร้อมกระตุ้นให้เกิดเซลล์ผิวใหม่ๆในการฟื้นฟูผิวให้มีสุขภาพที่ดี และให้ทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวแรกของเรานะคะก็จะเป็น Nami Amfresh Tamarind Whitening Scrub Mask นะคะ น้องคนนี้นะคะเขามาในรูปแบบของซองที่เป็นแบบฝาเคลีย ฝาเกลียวนะแบบ เออ บิดแล้วเปิดตรงนี้นะคะทุกคน พกพาสะดวกนะคะ ปริมาณ สามสิบ กรัม แล้วก็ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเองนะคะ นี่ก็ไปหา ดูกันได้นะคะ หน้าตาน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อสัมผัสของเขาก็จะเป็นเนื้อครีม แล้วก็มีกลิ่น ที่แบบอ่อนๆของกลิ่นมะขามนะทุกคน คือส่วน ส่วนเนื้อครีมของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีอ่ะ เดี๋ยวบีบไปดู เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบสีครีมครีมอะไรอย่างเงี้ย เม็ดสครับของเขาก็คือแบบ นี่นะคะ ให้ดู มันก็จะเป็นแบบละเอียดละเอียดอะ ไม่บาดผิว ก็คือนุ่มนะ เนื้อครีมของเขามันก็จะเป็นแบบสีครีมครีมอะไรเงี้ย นี่ เห็นปะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน น้องมะขามตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสครับและมาร์กแบบ two in one นะทุกคนที่สามารถใช้พอกและขัดได้ในซองเดียวนะคะ นอกจากเขาจะใช้กับผิวหน้าได้แล้วเนี่ย ก็ยังใช้กับผิวกายของเราได้ด้วยนะคะ จุดที่เขา นี่แบบนี้ เห็นปะ เขาก็จะบอกว่ามันใช้ได้กับที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะมีแบบอย่างเช่น ข้อศอก รักแร้ อะไรอย่างเงี้ย แบบพวกขาหนีบหรือว่าไอ้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร หัวเข่า อะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีสารสกัดจากมะขามนะคะ เอ เอช เอ แล้วก็วิตามินต่างๆนะคะ ที่จะช่วยขจัดสิ่งสกปรก และผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพของเราเนี่ยออกไปอย่างอ่อนโยนนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ มันมีความกระจ่างใสมากขึ้นอะไรเงี้ย เป็นการปรับสภาพผิวที่แห้งกร้านให้ เรียบเนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ สีผิว ของเราเนี่ยก็จะมีความสม่ำเสมอ แล้วก็จุดด่างดำก็จะดูลดลงนะคะ ในตัวมะขามเปียกนะคะ ก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ ที่จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกในผิวของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยลดรอยดำ รอยแดง รอยฝ้าได้อีกด้วยนะคะ ส่วน เอ เอช เอ นะคะ หรือกรดอัลฟาไฮดรอกซีเนี่ย เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่มีฤทธิ์เป็นกรด ซึ่งประกอบด้วยกัน ห้า กรดค่ะ กรดแรกก็คือกรดซีตริกนะคะ ที่เป็นสารสกัดมาจากผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนาะกรดทาทาริกนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจากองุ่น กรดไกลโคลิกนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจากอ้อย แล้วก็กรด มาลิกก็เป็นสารสกัดที่มาจากแอปเปิลนะคะ ส่วนกรดสุดท้ายนี่ก็คือกรดแลคติกนะคะ มาจากนมเปรี้ยว ซึ่งมันจะมีอยู่สองกรดค่ะที่ ผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้มาเป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางนะคะ ก็คือกรดไกลโคลิกกับกรดแลคติกนะคะ ที่มาจากอ้อยแล้วก็นมเปรี้ยวนั่นเองค่ะ คือบางครั้งอะค่ะ เวลาเราจะไป ซื้อครีมหรือว่าเครื่องสำอางค่ะ เราก็ต้องรู้ส่วนผสมของเรานะคะ เพื่อที่เวลาเราเอามาใช้แล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่แพ้หรือว่าใช้ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือเราก็จะได้มีความรู้ก่อนที่เราจะไปซื้อของพวกนี้มาใช้เนาะ เพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลกระทบในภายหลัง อย่างเช่นเป็นผื่นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะพอแพ้ที่เกิดจากส่วนประกอบของครีมต่างๆเงี้ยนะคะ วิธีใช้นะคะก็คือให้เราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อน แล้วก็ใช้น้องคนนี้นะคะ ทาบริเวณที่แบบเนี่ยที่เป็นจมูกคางอะไรอย่างเงี้ยที่หรือว่าที่มี มีสิวเสี้ยนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็ให้เราแบบ วนๆๆเออแบบเบาๆนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึง ผลลัพธ์ที่ได้นะทุกคนคือมันมีความรู้สึกแบบ เวลาตอนที่เราล้างออกอะผิวของเรามันจะลื่นๆเว้ย แต่พอแบบเราล้างออกเสร็จอะมันก็จะมีความรู้สึกแบบเนียนนุ่ม แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้นอะมันมันมีความรู้สึกแบบผิวเราสะอาดมากๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะไป ขจัดเซลล์ผิวของเรา แล้วก็ล้างสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ มาดูกันอีกตัวนะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ สมูทโต Tomato Aloe Snail Jelly Scrub นะคะ น้องคนนี้เขาก็จะมาในรูปแบบของฝา ฝาเกลียวที่บิดเปิดแบบนี้พกพาสะดวกเหมือนกันนะคะ ปริมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ นี่ กลิ่นของเขานะคะ มันจะเป็นกลิ่นแบบเย็นๆนะทุกคน แล้วก็เนื้อสัมผัสของเขามันจะเป็นแบบ ไหน โอ้ออกยากมาก นี่เนื้อสัมผัสของเขามันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นแบบ เป็นเจลสีใส สีเขียวๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เม็ดสครับของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ มันละเอียดมากจนแบบเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นเนี่ย เราไม่รู้สึกเลยอะว่ามันเป็นแบบสครับ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันเบากว่าอันนี้เว้ย คืออันนี้ยังพอรู้นะว่าเป็นแบบเม็ดสครับอะไรอย่างเงี้ย สำหรับน้องคนนี้นะคะ ก็จะเป็นสครับเจลลี่มะเขือเทศที่มีเนื้อนุ่มแล้วก็เด้งดึง เออ เป็นนวัตกรรมเม็ดสครับที่มีความละเอียดมากๆนะคะ โดยที่ เอ่อ เวลาเรามาวนบนผิวแล้วเนี่ย มันก็จะอ่อนโยนกับผิวไม่บาดผิวนะคะ เป็นการ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวเก่า พร้อมสร้างเซลล์ผิวใหม่อะไรเงี้ย ที่มีส่วนผสมของไลโคปีนนะคะ ว่านหางจระเข้ เอ่อ สารสกัดจากเมือกหอยทาก และก็ tea tree oil นะคะ ที่จะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดเลือน รอยแบบ รอยแดง รอยดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราแบบนุ่ม แล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวพิมนะคะ พิมชอบ เอ่อ นามิแอมเฟรชมากกว่านะ น้องหรือว่าน้องมะขามคนนี้นะคะ คือพิมมีความรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสของเขาอะ หรือว่าเม็ดสครับของเขาอะ เวลาเราวนบนหน้าไปแล้วอะ มันยังมีความรู้สึกกว่าสมูทโตะทุกคน จริงๆ อันเนี้ยคือเป็น เป็นเม็ดสครับที่แบบโคตรละเอียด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 มากๆอะ คือเวลาเราวนไปแล้ว คือแบบมันไม่รู้สึกเลยอะว่ามัน มันคือสครับจริงๆเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมันดีนะ มันเหมาะกับช่วงที่ที่แบบเราเป็นสิวอะ เวลาพิมเป็นสิวอะพิมจะใช้ตัวนี้ แต่เวลาถ้าเป็นวันปกติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พิมจะใช้ตัวนี้ ก็คือใช้ทั้งสองตัวนั่นแหละ แต่ว่า เออ มันก็ใช้ในระยะเวลาที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยมันช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีนะทุกคน แล้วก็เวลาใช้แล้วพิมมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้สิวแห้งเร็วอะ เออ อันนี้คือไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่ายังไงนะ แต่พิมจะใช้ เนี่ยอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าเวลาเราสครับผิวบ่อยๆอะค่ะ คือมันจะทำให้ผิวเราบางได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นพิมก็แนะนำให้ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งก็พอ แต่สำหรับใครที่มีผิวที่แข็งแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย พิมก็จะแนะนำให้ใช้ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ก็ได้นะคะ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ในการใช้สครับผิว ทั้งสองตัวนี้นะคะ อันนี้คือนามิมะขามกับสมุตโตะมะเขือเทศนะคะ คือใครสนใจตัวไหนก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ คือไม่อยากให้ทุกคนแบบมามาเชื่อในสิ่งที่พิมพ์พูดอะว่ามันดีหรือไม่ดีหรือมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย คืออยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเฮ้ยมันเข้ากับผิวของเราไหม เพราะว่าอย่างของพิมพ์อะพิมพ์ใช้พิมพ์ว่ามันโอเคนะสองตัวเนี้ย คืออันเนี้ยคือเวลาแบบเป็นสิวเราก็ใช้อะไรเงี้ย แต่คือถ้าอันเนี้ยคือเราก็ใช้แบบตามปกติอะไรเงี้ย ก็คืออาทิตย์ละครั้งเนาะ คือก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเออมาเชื่อว่าแบบมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ลอง ให้แต่ละคนไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของเราอะมันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะมีความแบบมันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็พกเจลล้างมือไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย